สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยลึกเจาะประเด็นจากสิ่งที่คุณสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบารุ่นใหม่ของกองทัพบกไทยค่ะ ก็คือเจ้า เอ เอช หก ไอ Little Bird ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเล่นว่าไอ้ไข่จิ๋วพิฆาตนี่แหละค่ะ
ครับผม ซึ่งกำลังจะเข้ามาแทนที่รุ่นเก่าอย่าง เอ เอช วัน เอฟ Cobra นะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มาจากวิดีโอของช่อง History World ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมกองทัพบกถึงเลือกฮอเล็กๆ แบบนี้ มันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันต่างจากโคบราเดิมยังไง
ครับ แล้วก็อาจจะมองไปถึงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ที่สำคัญคือที่มาของชื่อเล่น Killer Egg หรือไข่สังหารนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะรูปทรงมันดูอืมกลมๆ ป้อมๆ คล้ายไข่จริง ๆ
ใช่เลยครับ รูปร่างเป็นเอกลักษณ์มาก
มาเริ่มที่ประวัติกันสักนิดนะคะ ตระกูล Little Bird เนี่ย จริง ๆ มี สอง แบบหลัก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม มีรุ่นไม่ติดอาวุธคือ เอ็ม เอช หก อันนั้นหน่วยรบพิเศษสหรัฐเขาใช้ลำเลียง ลาดตระเวน สังเกตการณ์
อ๋อ ค่ะ
กับอีกรุ่นคือเอ่อ เอ เอช หก หรือเจ้า Killer Egg ที่เราพูดถึงนี่แหละครับ เป็นรุ่นติดอาวุธใช้โจมตีเบา ลาดตระเวน
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนคะ
เอ่อ ต้องย้อนไปไกลนิดหนึ่งครับ สมัยสงครามเวียดนามนู่นเลย ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เริ่มจากฮอสังเกตการณ์เบาๆ ชื่อ โอ เอช หก ของบริษัท Hughes Helicopter ตอนนั้นเขาลองเอาอาวุธไปติดดู
แล้วมัน work เหรอคะ
work มากครับ พบว่ามันคล่องตัวดีมากในพื้นที่แบบเวียดนามป่าเขาเยอะๆ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ย เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์เอ่อ Operation Eagle Claw ที่อิหร่าน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ภารกิจตอนนั้นมีปัญหา
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ ความล้มเหลวครั้งนั้นทำให้สหรัฐเขาตระหนักเลยว่า เออ ต้องมีฮอขนาดเล็กที่มันคล่องตัวมากๆสำหรับหน่วยรบพิเศษโดยเฉพาะ ก็เลยเร่งพัฒนา เอ็ม เอช หก ขึ้นมาจากพื้นฐาน โอ เอช หก เดิมนี่แหละครับ
แล้วผู้ผลิตก็เปลี่ยนมือไปมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จาก Hughes ก็มาเป็น McDonnell Douglas แล้วสุดท้ายก็ไปรวมกับ Boeing
งั้นตอนนี้ Boeing ก็คือผู้ผลิตหลัก
ถูกต้องครับ ส่วนตัวโครงสร้างเครื่องบินก็พัฒนามาเรื่อยๆ จาก โอ เอช หก เป็น เอ็ม ดี ห้าร้อย อี แล้วรุ่นล่าสุดที่ใช้เป็นฐานของ เอ เอช หก ไอ ก็คือ เอ็ม ดี ห้าสามศูนย์ เอฟ ครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่า เอ เอช หก ไอ ที่ทบไทยซื้อมาก็คือรุ่นส่งออกที่พัฒนาต่อมาจากรุ่นที่หน่วยรบพิเศษสหรัฐเขาใช้อยู่ บนโครงสร้าง เอ็ม ดี ห้าสามศูนย์ เอฟ ที่ว่าทันสมัยนี้เอง
ใช่ครับผม เป็น generation ล่าสุดของตระกูลนี้เลย
ดูจากสเปคแล้วขนาดมันเล็กจริง ๆ นะคะ ยาวไม่ถึง สิบ เมตร สูงแค่ราวๆ สอง เมตรครึ่งเอง
ครับ เล็กเบา แต่น้ำหนักบินขึ้นสูงสุดนี่ก็ไม่เบานะครับ ประมาณ พันหกร้อย กิโลกรัม แบกของได้พอตัวเลย
ความเบานี่ช่วยเรื่องความเร็วความคล่องตัวด้วยใช่ไหมคะ
มีส่วนสำคัญเลยครับ เครื่องยนต์ Allison สองห้าศูนย์ สี่สามศูนย์ เนี่ย ให้กำลังดี พอเทียบกับน้ำหนักตัวแล้ว อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนัก หรือ power to weight ratio มันสูง
ทำให้มันเร็ว
ครับ เร็วคล่องแคล่ว ความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกล สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับฮอไซส์นี้
แล้วเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ คืออาวุธ เห็นว่าติดได้เยอะแยะเลย ที่เรียกว่าเป็น modular เนี่ย มันคือยังไงคะ
คำว่า modular ก็คือความยืดหยุ่นครับ เหมือนเราเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงานที่ทำ
อ๋อ เลือกติดได้ตามภารกิจ
ใช่ครับ อยากได้ปืนกลเบา เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรยิงเร็วๆ ก็ติดได้ หรืออยากได้อำนาจหยุดยั้งสูงขึ้น ก็ติดปืนกลหนัก จี เอ ยู สิบเก้า สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรได้
แล้วพวกจรวดล่ะคะ
จรวดนี้ก็หลากหลายครับ ตั้งแต่จรวดไม่นำวิถีพื้นฐานอย่าง Hydra เจ็ดสิบ หรือจะทำให้ Hydra มันฉลาดขึ้น แม่นยำขึ้น ก็ติดชุดนำวิถีเลเซอร์ เอ พี เค ดับเบิลยู เอส เข้าไป
โห ดีจังค่ะ
ครับ หรือถ้าเจอเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่างรถถัง ก็ติดจรวด Hellfire ได้เลย หรือแม้กระทั่งจรวดต่อสู้อากาศยานอย่าง Stinger ก็ยังติดได้สำหรับป้องกันตัว
โอ้โห ติด Stinger ได้ด้วย
ครับ ติดได้ สอง นัด
ความยืดหยุ่นแบบนี้น่าจะทำให้มันใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มาก ๆ เลยนะคะ แล้วระบบอื่น ๆ พวกอิเล็กทรอนิกส์ การบิน กล้องอะไรพวกนี้ล่ะคะ ทันสมัยไหม
Avionics นี่ควบคุมทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ระบบนำทางก็แม่นยำสูงด้วย แอล เอ็น สองห้าหนึ่ง อี จี ไอ ที่สำคัญคือมีกล้อง อี โอ ไอ อาร์ หรือ Electro Optical Infrared ของ Wescam รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สิบ ดี
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตรวจการค้นหาเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายได้ทั้งกลางวันกลางคืนในสภาพอากาศต่างๆ ครับ มองเห็นได้ไกลแล้วก็รองรับการใช้งานกับแว่นมองกลางคืนของนักบินด้วย
งั้นจุดเด่นหลักๆของ เอ เอช หก ไอ ก็คือ เล็ก คล่องตัว เร็ว ติดอาวุธได้เยอะตามงาน แล้วก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกข้อที่เอ่อสำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย หมายถึงราคาเครื่องเหรอคะ
ทั้งราคาเครื่องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการบำรุงรักษาครับ มันต่ำกว่าฮอโจมตีขนาดใหญ่อย่างโคบราหรืออปาเช่พอสมควรเลย และอะไหล่บางชิ้นมันใช้ร่วมกับฮอตระกูล เอ็ม ดี ห้าร้อย ที่มีใช้กันเยอะอยู่แล้ว ก็จะหาง่ายกว่าถูกกว่าด้วยครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความคุ้มค่าระยะยาวนี่เอง
ครับผม แถมยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นรุ่นไร้คนขับได้ด้วยนะในอนาคต
ทีนี้พอเราพูดว่าจะมาแทนโคบราเนี่ย ภาพมันต่างกันเยอะเลยนะคะ จากโคบราที่ดูแบบดุดันแข็งแกร่งมาเป็นเจ้า ไข่จิ๋ว เอ เอช หก ไอ บทบาทมันต่างกันชัดเจนเลยไหมคะ
ต่างกันชัดเจนครับ เอ เอช หก ไอ นี่เป็นฮอโจมตีเบา เน้นสนับสนุนภาคพื้นดินระยะใกล้ ลาดตระเวนหาข่าว ส่วนโคบราเนี่ยออกแบบมาเป็นฮอโจมตีที่หนักกว่า บรรทุกอาวุธได้เยอะกว่า มีอำนาจการทำลายสูงกว่า
แล้วทำไมทบถึงเลือกเปลี่ยนมาใช้แบบเบาลงล่ะคะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ แต่เหตุผลที่เป็นไปได้ก็คือ หนึ่ง ราคาฮอโจมตีหนักๆ มันสูงมาก สอง คือโคบราที่เรามีอยู่ มันเก่ามากแล้วจริง ๆ ครับ อะไหล่ก็เริ่มหายาก สหรัฐเองก็ปลดประจำการไปนานแล้ว
ค่ะ ก็คงถึงเวลา
ครับ แล้วก็ สาม อาจจะมีการประเมินภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคต แล้วว่าฮอโจมตีเบาแบบ เอ เอช หก ไอ เนี่ยเพียงพอต่อการรับมือภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบ
ถ้าให้เทียบกันหมัดต่อหมัดเลยล่ะคะ จุดเด่นจุดด้อย
ความคล่องตัวมี เอ เอช หก ไอ กินขาดครับ ด้วยขนาดน้ำหนักทำให้เข้าถึงพื้นที่ซับซ้อน ป่าเขาในเมืองได้ดีกว่าโคบราเยอะ
แต่เรื่องอาวุธโคบราน่าจะแบกได้เยอะกว่า
ใช่ครับ payload หรือน้ำหนักบรรทุกอาวุธโคบราทำได้มากกว่า แล้วโคบรามีปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตรติดที่ใต้คางเป็นอาวุธหลัก อันนั้นก็เป็นจุดเด่นของเขา
แต่ เอ เอช หก ไอ ก็ติดอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ๆได้ดีกว่า
ถูกต้องครับ พวก Hellfire เอ พี เค ดับเบิลยู เอส เนี่ย เอ เอช หก ไอ ออกแบบมารองรับได้ดีกว่า Cobra รุ่น เอ เอช วัน เอฟ ที่เรามีซึ่งอาจจะติดไม่ได้เลย หรือติดได้จำกัดมาก ๆ ระบบ Avionics กับ Sensor ก็แน่นอนว่า เอ เอช หก ไอ ทันสมัยกว่าคนละเรื่องเลย
แล้วเรื่องความทนทานล่ะคะ ดูเหมือนโคบราจะถึกกว่า
โดยโครงสร้าง Cobra มีเกราะที่หนากว่าครับ ทนทานต่อกระสุนปืนเล็กได้ดีกว่า อันนี้จริง
แล้ว เอ เอช หก ไอ ล่ะคะ
เอ เอช หก ไอ จะทดแทนตรงนั้นด้วยความคล่องตัวในการหลบหลีก แล้วก็ระบบป้องกันตัวเอง หรือ countermeasures ที่ทันสมัยกว่า Cobra มากครับ อย่างเช่น ระบบปล่อย chaff ลวงเรดาร์ flare ลวงจรวดความร้อน มีระบบแจ้งเตือนเวลามีคนล็อกเป้าด้วยเรดาร์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ หรือแจ้งเตือนเมื่อมีจรวดวิ่งเข้ามา ซึ่งพวกนี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบสมัยใหม่ได้เยอะมากครับ
อ๋อ คือโคบราทนเกราะ แต่ เอ เอช หก ไอ ทนด้วยเทคโนโลยีและการหลบหลีกว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นคนละแนวทางในการอยู่รอด
งั้นสรุปได้ว่า เอ เอช หก ไอ ก็คือฮอโจมตีเบายุคใหม่ ที่อาจจะไม่ได้เน้นแบกอาวุธหนักเท่าโคบรา แต่ได้เรื่องความคล่องตัวเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ ทั้งระบบการบิน อาวุธ ระบบป้องกันตัว แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า
ครับ เป็นการแลกเปลี่ยนที่สะท้อนความต้องการ และอาจจะรวมถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณของกองทัพในยุคปัจจุบันด้วย
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ การปรับเปลี่ยนจากฮอโจมตีหนักมาเป็นฮอโจมตีเบาลาดตระเวนแบบนี้ มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับ ธรรมชาติของภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป หรือว่าหลักนิยมทางทหารของไทยในภูมิภาคนี้หรือเปล่าคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อเลยครับว่า การตัดสินใจครั้งนี้มันสะท้อนมุมมองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในอนาคตอย่างไร หรือเป็นการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับบริบทใหม่ ๆ หรือไม่ อันนี้น่าติดตามกันต่อไป